จากกรณีที่นายปวิน ชัชวาลพงศ์พันธ์ รองศาสตราจารย์ประจำศูนย์วิจัยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา มหาวิทยาลัยโตเกียว ถูกทำร้ายเมื่อปี 2562 ที่กรุงโตเกียว ซึ่งคนร้ายสวมหน้ากากบุกห้องพักนั้น ล่าสุดนายปวินได้โพสต์ถึงความคืบหน้าเรื่องนี้ว่า มีข่าวสำคัญจะแจ้งให้ทราบ เกือบ 3 ปีมาแล้ว กรณีที่ตนเองถูกคนร้ายชุดดำบุกเข้ามาที่พักในโตเกียว ตอนเวลา 4:45 น.แล้วทำร้ายดิฉันด้วยสารเคมี ตอนนี้ตำรวจญี่ปุ่นจับคนร้ายได้แล้ว โดยคนร้ายรับสารภาพว่าได้ทำร้ายตัวเองจริง และได้รับการว่าจ้างมาอีกต่อหนึ่ง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงส่งคดีนี้ต่อเพื่อให้ศาลพิจารณาลงโทษ ซึ่งตนเองจะขึ้นศาลที่โตเกียววันที่ 19 พฤษภาคมนี้ และจะเผชิญหน้ากับคนร้ายที่ทำร้ายตัวเองเป็นครั้งแรก ขอขอบคุณตำรวจญี่ปุ่นที่ทำงานหนักในกรณีนี้ ส่วนการขึ้นศาลนั้นจะเปิดให้สาธารณชนเข้าฟัง และจะมีการรายงานจากสื่อญี่ปุ่นและสื่อต่างชาติด้วย ซึ่งตนเองจะรายงานเรื่องนี้อย่างละเอียดในวันขึ้นศาล ส่วนที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ ศาลได้อ่านคำสั่งในคำร้องขอปล่อยชั่วคราว ในคดีที่ศาลมีคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการสำนักงานอาญากรุงเทพใต้ ฟ้องนายสมบัติทองย้อย ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ โดยศาลอุทธรณ์มีคำสั่งว่า พิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหา และพฤติการแห่งคดีแล้ว ข้อหามีอัตราโทษสูง ลักษณะการกระทำความผิดของจำเลยนำมาซึ่งความเสื่อมเสียสู่สถาบัน กระทบกระเทือนจิตใจของประชาชน ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำคุก หากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว มีเหตุอันควรเชื่อว่าจำเลยจะไปก่อเหตุอันตรายประเภทอื่น หรืออาจจะหลบหนี จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวจำเลย ในระหว่างอุทธรณ์ให้ยกคำร้อง ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติchon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ